ค่ะวันนี้เราอยู่กันที่โรงเรียนวัดมะสงมิตรภาพที่ 55 กับโครงการปลูกความรู้ด้านการเกษตร เพื่ออาหารกลางวันในโรงเรียนค่ะ
เริ่มมาจากทางผู้ปกครองนะคะต้องการที่จะให้นักเรียนของเราอะค่ะมีการออมเงิน ทางโรงเรียนก็เลยได้ไปคุยกับธนาคารธกสนะคะเพื่อที่จะมาทำการเปิดบัญชีฝากถอน กับโรงเรียนของเราอะค่ะเมื่อตั้งแต่ปีพ.ศ. 2556 แล้วค่ะ ก็หลังจากที่เราได้รับทุนจากธนาคารธกสแล้วนะคะเราก็นำเงินทุนต่างๆเหล่านี้ค่ะมาพัฒนา ใช้ให้กับนักเรียนได้ใช้ในการเรียนรู้แล้วก็ปลูกผักเพื่ออาหารกลางวันของนักเรียนด้วยค่ะ เบื้องต้นเลยเด็กๆก็ได้รับความรู้เกี่ยวกับการเกษตรนะคะได้มีทักษะ ในการ ใช้ ความรู้เรื่องการเกษตรเนี่ยเพื่อไปต่อยอดทำอย่างอื่นก็ได้เช่น สามารถไปประกอบอาชีพได้หรือว่าสร้างแรงบันดาลใจไว้ก่อนถ้าเกิดว่าเขาชอบเรื่องการเกษตรเขาก็สามารถไปต่อยอดได้ค่ะ ทางโรงเรียนก็ได้มีการให้นักเรียนได้ฝึกทำปุ๋ยชีวภาพหรือเป็นน้ำหมักนะคะ ทำมาจากวัสดุธรรมชาติกากน้ำตาลหรือเปลือกผลไม้นะคะแล้วก็ได้ทำปุ๋ยจุลินทรีย์แห้ง ให้เขาได้ฝึกทำที่เรียกว่าโบกาชิอะค่ะ ให้นักเรียนได้ฝึกทำแล้วก็สามารถนำความรู้เหล่านี้ไปทำที่บ้านด้วยเพราะว่าผู้ปกครองนักเรียนส่วนมากก็เป็นเกษตรกรสามารถนำไปใช้ได้ค่ะ
ทางโรงเรียนเราก็ได้รับการอนุเคราะห์จากธกสมานะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของการมีอบรมในเรื่องของการทำบัญชีนะครับของนักเรียนนะครับ แล้วก็นักเรียนของเราทุกคนก็ เป็น มีการออมนะครับ แล้วทางธกสก็ยังมีการช่วยเหลือในเรื่องของ การให้ทุนการศึกษาการให้เกี่ยวกับวัตถุดิบพวกข้าวสารอาหารแห้งพวกนี้ก็เคยมีนะครับ โครงการ ที่ทางธกสให้อย่างเช่น เป็นการปลูกพืชผักสวนครัวที่จะส่งเสริมเข้าสู่โครงการอาหารกลางวันนะครับ
โครงการปลูกความรู้ด้านการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันในโรงเรียนของธนาคาร ได้ดำเนินการมาปีนี้เป็นปีที่ 13 แล้วนะครับ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อ ส่งเสริมให้มีกระบวนการด้านการเกษตรในโรงเรียน เพื่อ ใช้เป็นอาหารกลางวันในโรงเรียนที่ขาดแคลนนะครับ เพื่อเป็นการลดต้นทุนให้กับผู้ปกครอง เป็นการเสริมสร้างพลานามัยให้กับนักเรียนนะครับ และอีกวัตถุประสงค์หนึ่งก็คือเพื่อเป็นการเสริมสร้างความรู้ด้านเกษตรกรรมให้กับนักเรียน แล้วก็สามารถใช้ต่อยอดในเพื่อประกอบอาชีพในอนาคตต่อไปได้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ โรงเรียนวัดมะสงมิตรภาพที่ 55 นะครับ ที่เข้าร่วมโครงการนะครับ ก็หวังว่าโครงการนี้จะสร้างประโยชน์ให้กับ ชุมชนนะครับ เพื่อ อนาคตของประเทศชาติอย่างยั่งยืนต่อไปครับ
ธ.ก.ส. ยกระดับชีวิตเกษตรกรไทย สู่สังคมที่ภาคภูมิ